วันนี้ก็มีเรื่องของเพื่อนบ้านที่เขาถกกันมันๆมาอีกแล้วนะครับ ที่ชาวกัมพูชาก็แสดงความเห็นกันนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองว่าทำไมคนกัมพูชาต้องเรียนภาษาไทย แต่ว่าคนไทยไม่ต้องเรียนภาษาเขมรเลย ซึ่งความคิดเห็นที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ลำดับแรกๆนะครับก็บอกว่า หลายๆคนนะมองว่าเพราะคนกัมพูชาต้องการที่จะเข้ามาทำงานในไทย แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลที่มันมากกว่านั้น เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันเริ่มจากเศรษฐกิจซะด้วยซ้ำจากการที่ไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค มี GDP ที่ใหญ่กว่ากัมพูชาหลายเท่า นักธุรกิจแรงงานชาวกัมพูชาเอง จะใครก็ตามที่มีเงินมากมีเงินน้อย ถ้าต้องการโอกาสที่ดีกว่าในไทยจำเป็นต้องเรียนภาษาไทยเพื่อทำงานและค้าขาย ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นครับว่าประเด็นคือมันไม่ใช่แค่แรงงานนะสิ แม้แต่ทีวีสื่อบันเทิงของไทยก็บุกตลาดกัมพูชาแบบเต็มรูปแบบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว คนที่ไม่ได้ตั้งใจจะเรียนก็เข้าใจไปโดยปริยาย หลายๆคนแทบจะเข้าใจภาษาไทยจากละครไทยรายการวาไรตี้ แล้วก็เพลงไทย ลองเดินตลาดในพนมเปญดูสิ จะเห็นว่าสินค้าจากไทยเพียบ ภาษาไทยจึงกลายเป็นภาษาที่ต้องรู้ไปโดยปริยายซะแล้ว คือในช่วงแรกๆก็ยังไม่ค่อยมีคนถกเถียงกันเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นความเห็นที่พูดถึงสาเหตุที่มันเป็นอยู่กันนะครับ อย่างอีกความเห็นครับเขาบอกว่า เรื่องนี้ดูท่าจะเกี่ยวกับอุปสงค์และอุปทานของภาษา โอ้โห มีมุมนี้ด้วยเหรอ คนไทยไม่ต้องใช้ภาษาเขมรในชีวิตประจำวันเพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็น ตลาดกัมพูชาเล็กกว่าไทยเยอะ ไม่ได้เป็นประเทศที่คนไทยจะต้องไปทำงานหรือว่าค้าขายเยอะมากมายอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกันจริงๆ ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากกว่าสำหรับคนไทย และในมุมกลับกันคือคนไทยไม่ได้เสพสื่อจากกัมพูชาด้วย สื่อไทยเป็นศูนย์กลางโดยตัวเองอยู่แล้ว ละครรายการทีวีหนังเพลงทุกอย่างผลิตเองโดยคนไทย ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาเข้าใจภาษาเพื่อนบ้านเลย ประเทศอื่นๆก็ด้วยเช่นกันสำหรับผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของการทำงานก็เรื่องของสื่อนี่แหละที่สำคัญมากๆ ที่เพื่อนบ้านรับของไทยมาเยอะ ทีนี้ก็เริ่มมีในมุมมองที่เขาเริ่มจะโต้แย้งกันแล้วนะครับ ซึ่งก็มีคนบอกอีกมุมนะครับว่าผมมองว่ามันเป็นทั้งโอกาสและความจำเป็นนะ ย้ำว่าเป็นความจำเป็นด้วย คนกัมพูชาเรียนภาษาไทยเพราะอยากมีอนาคตที่ดีกว่า ไม่ใช่เพราะถูกบังคับว่าจะต้องเรียน แต่มันก็จริงที่คุณบอกว่าสื่อไทยครอบงำกัมพูชามาก ตั้งแต่คนรุ่นใหม่จนไปถึงคนรุ่นเก่าที่ดูสื่อบันเทิงตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น แทบจะไม่ดูสื่อของตัวเองเลย ซึ่งผมก็กังวลอยู่ในมุมหนึ่งนะ ถ้าเป็นในมุมที่ว่าคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำงานในไทยเลย ไม่ได้ไปตั้งใจหาอนาคตที่ดีในไทย แต่ดันเข้าใจและรู้ภาษาไทยเป็นอย่างดี อันนี้ต้องระวังกันมากๆ เพราะว่าถ้าคนกัมพูชาโดยทั่วไปไม่ได้จะไปอยู่ที่เมืองไทย แต่รู้จักภาษาไทยมากยิ่งขึ้น เข้าใจภาษาไทยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ไม่รักษาภาษาของตัวเอง วันหนึ่งมันอาจจะเกิดภาวะกลืนวัฒนธรรมจริง ๆ ก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้มันค่อนข้างน่ากังวลมากๆ มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย เกิดขึ้นแม้กระทั่งกับคนที่ไม่เคยคิดจะไปเมืองไทยซะด้วยซ้ำ โดยความเห็นถัดมาครับบอกว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าไทยมีบทบาทสูงในกัมพูชาอย่างมาก คือต่อให้คุณเป็นคนทั่วๆไปไม่ได้กะไปทำงานในเมืองไทย คือบางทีคุณอาจจะเห็นสินค้าไทยหรือเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับไทย และก็อยากทำความเข้าใจอยู่แล้วว่ามันหมายถึงอะไร ซึ่งในอีกมุมครับเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องระวังอะไรเลย แบบนี้คนไทยเองก็จะต้องระวังการเรียนภาษาอังกฤษ ระวังการเรียนภาษาเกาหลี หรือไม่ก็ภาษาญี่ปุ่นหรือประเทศต่างๆที่ต้องการไปทำงานนะสิ คุณก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจมันมีผลมากๆต่อการตัดสินใจเรียนรู้ของผู้คนโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าถ้าเป็นในมุมของชาวกัมพูชาก็คือการไปทำงานในไทยนี่แหละ ซึ่งจำเป็นจริงๆ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็เริ่มเข้ามาโต้แย้งแล้วแหละเขาบอกว่า ผมเข้าใจได้ในเรื่องของเศรษฐกิจนะว่านั่นน่ะดึงดูดให้ผู้คนเข้าไปทำงาน พอเข้าไปทำงานอยากได้โอกาสดีกว่า ชาวบ้านเขาก็ต้องไปเรียนรู้ภาษาให้มันคล่อง ให้มันใช้งานได้จริง แต่ถ้าเรื่องเศรษฐกิจนะผมเข้าใจได้ แต่ทำไมมันถึงลามไปถึงชีวิตของคนทั่วๆไป ผมว่ามันมากับบันเทิงละครเพลง ทำไมเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ถึงพูดภาษาไทยได้ดีกว่าภาษาอังกฤษซะอีกคุณลองสังเกตดูได้เลย โดยความเห็นของอีกคนครับก็ตอบกลับครับบอกว่า เรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยากเลยเพราะว่าสื่อไทยความบันเทิงไทยบุกเข้าไปอย่างเต็มที่ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนๆแล้ว ละครไทยได้รับความนิยมอย่างมากในบ้านเรายิ่งละครพีเรียดอย่างเช่นเขาพูดถึงละครชื่อดังชื่อหนึ่งนะครับที่เคยเป็นกระแสไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าละครเรื่องนี้ทะลุเป้าไปไกลเลยในความนิยมของกัมพูชานะครับ เพลงไทยก็ฮิตกันมากๆในหมู่ของคนกัมพูชาศิลปินไทยมีแม้กระทั่งฐานแฟนคลับในบ้านเราเยอะสุดๆเลยสิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้คนกัมพูชาก็เลยซึมซับภาษาไทยโดยธรรมชาติ แต่ว่าก็มีคนเปิดประเด็นมานะครับว่าคนกัมพูชาที่ไม่อยากเรียนภาษาไทยแต่จำเป็นจริงๆก็มีนะ ซึ่งผมเห็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาไม่ได้อยากจะเรียนอะไรเกี่ยวกับภาษาไทยเลย แต่ถ้าว่าบางคนรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่จะต้องรับให้ได้กับโลกยุคสมัยใหม่บางคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำพวกเขาเรียนเพราะว่าไม่อยากจะอยู่ในสถานะที่อยู่รอดหรือว่าทำมาหากินไม่ได้ คือถ้ารู้ภาษาไทยไว้โอกาสก็จะมีมากกว่าคนที่ไม่รู้อยู่เสมอ โดยเรื่องนี้มีคนเห็นด้วยครับก็บอกว่า ผมคิดว่ามันใช่นะผมคือคนหนึ่งที่เติบโตมากับการที่ก็ไม่ได้อยากเรียนภาษาไทยผมรักภาษาเขมรของตัวเอง แต่ปัญหาก็คือถ้าอยากมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันก็ต้องไปที่ประเทศไทยดีกว่ายังไงก็ต้องใช้ภาษาไทยอยู่แล้วโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในไทย ขณะที่คอมเมนต์ในอีกมุมนะครับก็บอกว่าเราเคยเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ แต่ทุกวันนี้ดูสิคนกัมพูชาต้องไปเรียนภาษาไทยเพื่อทำมาหากินเพื่อเติบโตให้ได้มากกว่านี่มันดูไม่ยุติธรรมเอาซะเลยแต่ขณะเดียวกันมีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คุณจะมองว่าไทยทำให้เป็นอย่างนี้อย่างเดียวก็คงไม่ได้นะ ถ้าภาษาไทยไม่มีประโยชน์นะคนจะเรียนไปทำไมถูกไหม ก็เพราะว่าภาษาไทยมีประโยชน์มากกว่าภาษาอื่นๆคนกัมพูชาก็เลยเลือกที่จะเรียนเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวและก็เข้าถึงโอกาสได้ใกล้ตัวมากที่สุดคือถ้ามันมีโอกาสอื่นๆไปเรียนภาษามลายูไปเลยหรือไม่ก็ภาษาประเทศอื่นๆที่มอบโอกาสให้กับชาวกัมพูชาได้ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะไม่เรียนภาษาไทยเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไทยเป็นประเทศที่เปิดรับแรงงานจากกัมพูชาด้วยโอกาสของคนกัมพูชาก็เลยไปตกอยู่ที่ประเทศไทย นั่นก็เลยเป็นความจำเป็นที่รู้ภาษาไทยไว้ก็เป็นประโยชน์ได้มากกว่าแต่ถ้าคุณมองในอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าประเทศอื่นๆเขาไม่ได้เปิดโอกาสรับให้ชาวกัมพูชาเข้าไปเติบโตมีหน้าที่การงานดีๆในประเทศของเขามากนักนอกจากไทยถ้าคุณมองดูดีๆความเห็นถัดมาครับก็ถามถึงว่าแล้วทำไมคนไทยไม่ต้องเรียนภาษาเขมรเลยล่ะก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้าใจอยู่นะครับแต่ก็มีคนดันมาตอบกลับให้เลยครับ โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนั้นก็บอกว่าผมก็คงต้องบอกคล้ายๆกับคอมเมนต์ก่อนหน้านะคุณลองคิดตามผมช้าๆว่าสิ่งที่คนไทยเติบโตมาไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คนกัมพูชาเติบโตมา คนไทยโตมากับสื่อในประเทศของตัวเองแบบเต็มรูปแบบเลยในขณะที่คนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยโตมากับสื่อไทยแทนที่จะเป็นสื่อบ้านของตัวเอง เท่ากับว่าคุณลองนึกภาพชีวิตของคนไทยในตั้งแต่เติบโตขึ้นมาพวกเขาแทบจะไม่ได้รับสื่ออะไรใดๆจากกัมพูชาเลยเผลอๆบางคนไม่เคยเปิดดูช่องทีวีของกัมพูชาเลยแม้แต่สักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรเป็นยังไง คือพวกเขาแทบจะไม่รู้เลยเวียดนามอาจจะมีโผล่มาให้เห็นอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม นั่นแหละคือเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าของความคิดเห็นคนก่อนหน้านะครับก็ยังไม่จบก็บอกนะครับว่าแต่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางด้านภาษาโอ้โหเพิ่งเคยได้ยินคำนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าโอ้โหดูสิเพื่อนบ้านต้องเรียนภาษาไทยเพื่ออยู่รอดแต่คนไทยไม่ต้องดิ้นรนเรียนภาษาเพื่อนบ้านเลยนี่เป็นความยุติธรรมหรอกเหรอมันไม่น่าใช่อะนะ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้าก็เข้ามาตอบกลับให้นะครับว่า ถ้าคุณจะมองว่าเป็นความเหลื่อมล้ำในแบบที่เพื่อนบ้านอย่างไทยไม่ต้องทำก็ใช่มันเป็นเรื่องจริง แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าภาษาก็เป็นเรื่องของอุปสงค์อุปทานด้วยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้ของผู้คนแต่ละพื้นที่ ถ้าเราอยากให้ภาษาเขมรมีอิทธิพลมากขึ้น เราต้องพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เอาไปปล่อยในประเทศไทยให้ครองใจผู้คนในไทยได้ให้คนไทยอยากจะดูภาพยนตร์กัมพูชาให้ได้ให้มันถึงขั้นนั้น แต่ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ ยากมากๆซึ่งก็มีคนวิเคราะห์กันไปต่อนะครับว่า แล้วในอนาคตนะครับมันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะเป็นในทิศทางไหนคือคนกัมพูชาแทบครึ่งหนึ่งเนี่ยเข้าใจภาษาไทยเลยไหมถึงขั้นนั้นเลยไหม ผมกลับคิดว่าเราต้องดันภาษาเขมรกลับมานะเราต้องสนับสนุนสื่อในบ้านตัวเองศิลปะของตัวเองไม่ใช่ปล่อยให้ไทยเข้ามามีอิทธิพลทางด้านของภาษาแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดูง่ายเกินไป แต่ในความเป็นจริงนะครับก็บอกว่ามันก็ไม่ง่ายเพราะว่าสื่อไทยก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ ยังบุกตลาดกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเลย คุณไปขอร้องให้คนทั่วไปเลิกดูละครไทยได้ไหมล่ะ เลิกดูเลิกฟังเพลงไทยได้ไหม ยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียยิ่งเป็นอะไรที่เลือกดูกันเองซะด้วยซ้ำเขาไม่ได้บังคับมาให้ดูนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเปิดทีวีแล้วมันสะดวกที่จะดูทีวีช่องไทยอันนั้นยังพอเข้าใจได้ เพราะมันเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนะว่าเปิดดูแล้วก็เจอช่องไทยแล้วก็เป็นอะไรที่ลงทุนมากกว่าก็เลยดูกัน แต่ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียก็ไม่มีใครบังคับให้ดูนะ ไม่ได้มีใครมาบังคับให้ดูเลย แต่เราเลือกที่จะดูสื่อบันเทิงจากไทยโดยอัตโนมัติซะอย่างนั้นในยุคหลังๆเท่าที่ผมเจอมา ต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ ก็มีคนบอกว่าผมถามตรงๆเลย ถ้าเป็นในมุมของคุณเนี่ย คุณถ้ารู้อย่างนี้แล้วคุณไม่เรียนภาษาไทยเลยได้ไหม ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบนะครับเขาบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากหรอก แต่ว่าถ้าไม่เรียนก็ไม่มีอนาคต ถ้าเรียนก็จะมีโอกาสที่ดีกว่า แค่นั้น มันเป็นในมุมที่คล้ายๆกับคนอื่นๆเลย ไทยเป็นศูนย์กลางที่ใหญ่มากกว่า ค่าเงินไทยสูงกว่า ไปทำงานที่ไทยก็โอ้โหได้เงินมากมาย ค่าแรงขั้นต่ำของไทยสูงกว่ากัมพูชาทั้ง 3-4 เท่าใครจะไม่เอากันล่ะ เรื่องเงินมันเป็นเรื่องปากท้องที่สำคัญนะสำคัญกว่าเรื่องของภาษา แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่นำไปสู่การที่จะต้องเข้าใจภาษาไทย นี่คือความเป็นจริง ซึ่งก็มีคนถามกลับอีกนะครับว่าแต่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ล่ะทำไมกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายที่ต้องพึ่งพาไทยไปพึ่งเวียดนามแทนได้ไหมทำไมแรงงานไทยไม่มาหาที่กัมพูชาบ้าง โอ้โหเขาไม่รู้จริงเหรอเนี่ย โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ความเห็นก่อนหน้าก็ได้บอกเอาไว้อยู่นะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าแรงที่สูงกว่า คุณจะให้คนไทยมารับค่าแรงที่ต่ำกว่าในกัมพูชาอย่างนั้นเหรอใครเขาจะมากัน ทุกวันนี้ถ้าเลือกได้ระหว่างไปไทยกับไปเวียดนาม คือไม่ต้องชั่งใจอะไรมากมายเลยเพราะว่าไทยยังค่าแรงสูงกว่าอยู่ ก็ไปที่เมืองไทยแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะเรียนภาษาเวียดนามก็ได้นะ หรือไม่ก็ภาษาจีนเข้ามาด้วย เช่นกัน มันก็ไม่แน่ไม่นอนอนาคตก็ดูกันต่อไป ซึ่งถัดมาจากนั้นนะครับก็มีในความเห็นของชาวกัมพูชาที่เขาเพิ่งจะไปที่พนมเปญเมืองหลวงของเขานะครับเขาเป็นคนจากที่อื่นนะครับ แต่ว่าไปสำรวจที่พนมเปญเมืองของประเทศของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเอาจริงๆ ถ้าเดินสำรวจในพนมเปญอย่างตั้งใจ แล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับไทยในชีวิตประจำวัน ผมเคยตั้งใจดูในมุมนี้นะแล้วก็เห็นว่ารู้สึกว่าเราเมืองของเรามีสิ่งที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยมากกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย อย่างตอนที่ผมไปที่ร้านค้าตลาดสินค้าไทย อันนี้คือในเมืองใหญ่นะผมอยู่ในเมืองเล็กๆทั่วๆไปมาตลอด สิ่งที่พอจะคาดเดาได้เลยลำดับแรกๆ โดยที่ไม่ต้องไปสำรวจอะไรมากมาย ก็คือแค่เดินเข้าตลาดสดในบ้านเรา คุณจะเห็นสินค้าจากประเทศไทยเต็มไปหมดทั้งน้ำปลา น้ำมันหอยมาม่า หรือแม้กระทั่งขนมขบเคี้ยวที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ป้ายสินค้าบางอันยังเป็นภาษาไทยมาด้วย ไม่มีภาษาเขมรซะด้วยซ้ำผมเคยคุยกับแม่ค้านะ แม่ค้าบอกว่าของไทยขายดี ปฏิเสธที่จะไม่ขายก็ไม่ได้อีก ของไทยขายดีแล้วก็ทำให้ผลประกอบการมันก็ไปได้ดีกว่าการขายสินค้าจากประเทศอื่นๆ หรือฉลากที่ไม่ได้เป็นภาษาไทย บอกได้เลยว่าขายไม่ดีเท่า บางทีก็ต้องมีฉลากที่อ่านออกมาเป็นภาษาไทย คือต้องเขียนมาเป็นภาษาไทยมา เพราะถ้าไม่มีฉลากหรือเป็นฉลากประเทศอื่น มันขายไม่ค่อยได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็บอกว่าอันที่จริงเท่าที่ผมคุยมาหลายๆคนเขาไม่ได้ตั้งใจจะเรียนภาษาไทยหรอก แต่เกิดจากการฟังเอาจำเอากับสิ่งที่เห็นอยู่ และที่สำคัญรวมทั้งคนไทยก็มาซื้อของบ่อยอยู่ด้วยเช่นกัน คำพูดของคนไทยก็เป็นสิ่งที่จำไปได้ด้วยตนเองโดยอัตโนมัติ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมพูดในมุมมองของคนที่จำเป็นต้องไปทำงานในไทยอย่างเป็นจริงเป็นจังบ้างแล้วกันนะ คุณต้องเข้าใจด้วยว่ามีแรงงานกัมพูชาบ้านเราไปทำงานกว่า 1 ล้านคนเข้าไปที่ประเทศไทย แน่นอนว่าเอาแค่ 1 ล้านคนคือเป็นสัดส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่นะ พวกเขาต้องใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะไปอยู่ในโรงงานไปอยู่ในภาคของการก่อสร้างร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งในบ้านของนายจ้าง ซึ่งคนที่เคยไปทำงานที่เมืองไทยครับก็เข้ามาตอบกลับด้วยนะครับเขาบอกว่าตอนแรกไปทำงานที่ไทยก็ฟังไม่ออกเลยถึงขั้นฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจหรอกตอนอยู่ที่บ้านเกิดแม้ว่าจะดูสื่อบันเทิงจากไทยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเข้าใจอะไรขนาดนั้น ไปทำงานที่เมืองไทยจริงๆต้องยืนยันว่าก็ยังฟังไม่ออกอยู่ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็พบว่าอยู่เมืองไทยนานๆเข้าก็จะคุยกับใครไม่ได้เลย มันไม่ใช่ว่าเราจะเจอแต่แรงงานกัมพูชาด้วยกันนะเราจะเจอกับคนไทยด้วยในชีวิตประจำวัน อยู่ไป 3-4 เดือนบอกได้เลยว่าจะเริ่มพูดได้เองเมื่อสัมผัสคุ้นเคยคุ้นชินกับการทักทายของคนไทยมากยิ่งขึ้น พอกลับมาที่กัมพูชาอ้าวกลายเป็นว่าผมนี่เผลอพูดไทยกับเพื่อนเลยก็เป็นอย่างนั้นไปซะอย่างนั้นเราเคยชินโดยอัตโนมัติ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ผมชอบดูละครไทยมากสนุกกว่าละครกัมพูชาสนุกกว่าละครเวียดนามนักแสดงหน้าตาดีภาษาฟังง่ายแล้วก็ง่ายกว่าภาษาอังกฤษด้วยนะ โดยในความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับเขาก็บอกว่าคุณลองสังเกตดูตาม YouTube หรือโซเชียลมีเดียก็ได้ เวลาที่เห็นว่าเป็นแฟนเพจ ของ ดาราคนนักแสดงที่อยู่ในไทยเอง รวมไปถึงละครไทยที่กำลังเป็นกระแส คุณจะเห็นว่าคอมเมนต์คนบ้านเราเนี่ยปรากฏให้เห็นอยู่เยอะเลยแต่ทั้งที่นั่นคือสื่อของไทยนะ เป็นคนดังคนบันเทิงจากไทยด้วยซ้ำแต่ว่ามีคอมเมนต์แฟนคลับที่เป็นชาวกัมพูชาบ้านเราเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย รวมไปถึงคอมเมนต์ก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งภาษาไทยภาษาเขมรภาษาเวียดนามปนกันไปหมดเลยมันแสดงให้เห็นว่าไทยตีตลาดไปทั่วทั้งภูมิภาคก็ขึ้นอยู่ว่าประเทศไหนนิยมเยอะ แต่เห็นได้ชัดว่ากัมพูชานี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นๆเลยนะถ้าจะพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยทำแล้วก็ส่งออกมา อย่างช่วงหลังๆผมเห็นโซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชาบางทีก็แชร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับไทยเยอะมากๆสื่อบันเทิงของไทยอะไรที่เป็นกระแสในไทย ผมเห็นหลายๆคนก็แชร์ช่วยไทยซะอย่างนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ไม่ต้องแปลกใจนะถ้ามันจะประสบความสำเร็จและก็โด่งดังได้มากกว่าเอาแค่คนบ้านเราก็ยังสนับสนุนสิ่งที่มาจากไทยมากขนาดนี้ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือความคิดเห็นที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของภาษานะครับที่ไทยมีอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านมากๆ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นไว้ด้วยครับ แล้วก็ฝากเสื้อยืด Made in Thailand ไว้ด้วยนะครับ Made in Thailand คุณภาพไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับ เสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยแบบที่ผมใส่อยู่นะครับก็สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับวัน